พระราชประวัติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเป็นพระราชโอรสเพียงพระองค์เดียวในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระราชสมภพเมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ณ พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระองค์โปรดให้ตั้งพระราชพิธีบรมราชาภิเษกในวันที่ สี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ พระบรมมหาราชวัง มีการเฉลิมพระปรมาภิไธยตามพระสุพรรณบัตรว่าพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณมหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดช สยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและมีพระปฐมบรมราชโองการว่าเราจะสืบสานรักษาและต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไปพระราชกรณียกิจด้านศาสนา ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตทรงรับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสประมุขแห่งนครรัฐวาติกันในโอกาสเสด็จเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มิตรไมตรีระหว่างราชสำนักไทยและสำนักวาติกันเริ่มขึ้นตั้งแต่สมัยอยุธยาโดยสมเด็จพระสันตะปาปาแคลเมนที่เก้าได้มีสมณสารมาถวายสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเพื่อเจริญพระราชไมตรีและมีการก่อตั้งเขตแพร่ธรรมเรียกว่ามิตรสังสยามเพื่อวางรากฐานเผยแผ่ธรรมของศาสนาจักรโรมันคาทอลิกอย่างเป็นระบบนับตั้งแต่นั้นจวบจนปัจจุบัน สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เสด็จพระราชดำเนินเวียนเทียนประทักษิณพระอุโบสถในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวิสาขบูชาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามพระบรมมหาราชวังอันเป็นพระราชกรณียกิจด้านศาสนาที่ทรงถือปฏิบัติเป็นประจำทรงเป็นพุทธมามกะผู้ทรงเปี่ยมด้วยพระราชศรัทธาเลื่อมใสในพระบวรพุทธศาสนา ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ฉลองพระชนมายุ แปด รอบ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ณ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม เขตพระนครกรุงเทพมหานคร จึงทรงมีพระบรมราชโองการโปรดสถาปนาให้ดำรงตำแหน่ง สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก พระองค์แรกในรัชกาล สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทรงพระสุหร่ายน้ำพระพุทธมนต์ที่ทรงพรพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร แก่ประชาชนที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท เพื่อความเป็นสิริมงคล ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปลี่ยนเครื่องทรงฤดูร้อน เป็นเครื่องทรงฤดูฝน ถวายพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม พระบรมมหาราชวัง แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เสด็จพระราชดำเนินไปทรงยกนพปฎลสุวรรณฉัตรขึ้นเหนือพระพุทธอนันตคุณ อดุลยานบพิตร พระประธานพระอุโบสถวัดโอรสาราม เขตจอมทองกรุงเทพมหานคร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ สำหรับค่าใช้จ่ายทั้งหมดในการบูรณะนพปฎลสุวรรณฉัตร ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทรงรับการสวดดูอาบท ถวายพระพรจากผู้แทนจุฬาราชมนตรีและชาวมุสลิม ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินไปพระราชทานรางวัลการทดสอบ การอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน ระดับประเทศ ครั้งที่ สิบหก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ มัสยิดกลางจังหวัดปัตตานี ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปลี่ยนเครื่องฤดูฝน เป็นเครื่องทรงฤดูหนาว ถวายพระพุทธมนต์มณีรัตนปฏิมากร ณ พระอุโบสถ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม พระบรมมหาราชวัง ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เสด็จพระราชดำเนินทรงสักการะพระบรมสารีริกธาตุ และพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตร และพระโมคคัลลานะ ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวง เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร ซึ่งรัฐบาลไทยร่วมกับรัฐบาลสาธารณรัฐอินเดีย อัญเชิญจากสาธารณรัฐอินเดียมาประดิษฐานที่ประเทศไทยเป็นการชั่วคราว เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ประเทศชาติ ตลอดเป็นการสร้างสัมพันธภาพไมตรีอันดีระหว่างทั้งสองประเทศ ด้านศิลปวัฒนธรรม ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบสอง เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการแสดงของนายโมเซกาลัสในงานมหกรรมศิลปะการแสดงและดนตรีนานาชาติกรุงเทพมหานครครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ณ หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเขตห้วยขวางกรุงเทพมหานคร สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการแสดงของนายสุบินเมธา และวงดุริยางค์มาโจมูซิกาเลฟิออเรติโนในงานมหกรรมศิลปะการแสดงและดนตรีนานาชาติกรุงเทพครั้งที่ ยี่สิบห้า ณ หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเขตห้วยขวางกรุงเทพมหานคร และในครั้งนี้ได้เลือกมาทำการแสดงที่ประเทศไทยในฐานะวาทยกรเป็นครั้งสุดท้าย สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการแสดงละครชาตรีเรื่องมโนราณหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเขตห้วยขวางกรุงเทพมหานคร สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ตอนกุมภกันทดน้ำณหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเขตห้วยขวางกรุงเทพมหานคร ซึ่งมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจัดขึ้นเพื่อสนองพระราชสวนีในการสืบสานและฟื้นฟูศิลปะการแสดงโขนให้กลับสู่ความนิยมและเป็นที่ชื่นชมของประชาชน